สวัสดีค่ะ อยู่กับปอฟอนะคะ จะมาทำเป็นรีวิวรองพื้นให้ทุกคนดูนะคะ Sola Cushion Ultra Matte นะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกแล้วมันเป็นซองแบบมีฝาปิดให้ด้วยก็พกพาสะดวกมาก อันนี้เราลงมาที่หลังมือก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรา warm น้องเขานิดนึง แล้วก็ลงไปเลยแต่อันนี้คือน้องเขาปกปิดดีจริง คือแบบแค่ปาดลงไปก็กริบแล้วอะแต่เนื้อเขาบางเบามากเลยนะ เนื้อน้องเขามีความแบบนุ่มลื่นแต่ว่าเนื้อไม่หนาเลย ลง layer เดียวแล้วมันปกปิดดีมากเลยแทบไม่เห็นรอยแล้วอะคือไม่ต้องใช้คอนซีลเลอร์เพิ่มเลยเสร็จแล้วเราจะใช้เป็นฟองน้ำนะคะ มากดทั่วหน้าอีกรอบเผื่อตรงไหนมีรอยแปรงรอยอะไรก็จะได้ใช้อันนี้เกลี่ยให้มันเนียน คือมันให้ finish แบบ matte ก็จริงแต่ว่ามันไม่ใช่ matte แห้งอะแล้วอันนี้คือมันไม่เหนอะหน้าเลยนะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปแต่งหน้า step อื่นต่อกันเลยนะคะ อันนี้ก็จะแค่นี้เลยนะคะ everyday look ของเรา นี่ก็ให้ทุกคนดูเป็น finish look ใกล้ๆนะคะ ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ แล้วตอนนี้ก็เป็นเวลาแปดโมงยี่สิบนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็มาดูกันว่างานผิวที่ใช้คุชชั่นโซลาเนี่ยตอนจบวันจะเป็นยังไงแล้วเจอกันค่ะ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของวันนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็คือเป็นเวลาสามทุ่มสี่สิบเจ็ดก็ผ่านมาประมาณ สิบสองกับสิบสาม ชั่วโมงเนาะ และนี่ก็เป็นสภาพงานผิวหลังจบวันที่ใช้คุชชั่นของโซลานะคะ และส่วนตัวเราก็ไม่รู้สึกว่าสีมัน drop ลงหรืออะไรเลยนะคะ ถ้าสรุปจากใจจริงเลยเนี่ย คือเราชอบคุชชั่นตัวนี้มาก ชอบแบบรู้สึกว่าถ้าใช้ซองหมดอะคงจะไปหาซื้อแบบตลับเต็มๆมาใช้ต่ออ่ะหนึ่งเลยเรื่องคุมมันเนี่ยเราให้ประมาณสี่เต็มห้าอาจจะไม่ได้คุมมันได้แบบโอ้โหร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้น แต่ว่าจากการที่เราไม่ลง primer และไม่ได้เซ็ตแป้ง แล้วผ่านมา สิบสี่ ชั่วโมงหน้าได้ขนาดนี้สำหรับเราที่เป็นมนุษย์หน้ามันอะคือเราพอใจมากๆ สอง งานผิวสวย อันนี้ให้ห้าเต็มห้าเลย คือเราแบบประทับใจตั้งแต่ตอนเช้าที่แต่งหน้าเสร็จเลยว่างานผิวมันสวยมาก เนียนกริบแต่ว่ามันไม่ได้ดู matte แห้งดูแบบเหมือนเอาอะไรมาฉาบหน้านึกออกไหมคือมันจะดูเป็นธรรมชาติอยู่ สาม ความบางเบาอันนี้ขอให้เป็น สี่จุดห้า เต็มห้านะคะ คือตัวนี้เป็นคุชชั่นที่บางเบาจริงๆ แต่เราจะขอหัก ศูนย์จุดห้า เพราะว่าเรารู้สึกว่าพอทาตัวนี้แล้วผ่านไปหน้ามันมีความมันขึ้นอะก็คือรู้สึกหนักหน้าขึ้นมานิดนึงแบบนิดเดียวมากๆ เลยขอหักแค่ ศูนย์จุดห้า พอ เพราะว่าไม่ใช่ว่ามันไม่รู้สึกเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือขอสรุปเลยค่ะว่าคุชชั่นตัวเนี้ยน่าจะเป็นหนึ่งในคุชชั่นตัวโปรดของเราเลย อันนี้เราพูดจากความรู้สึกที่เราได้ใช้จริงๆ แล้วก็ทดสอบมาทั้งวัน
Sola.